นี่นะฮะวิธีชำระเงินนะทุกคน อันดับแรกมาดึงก่อน
แจ๋ว
แก้วนี่ น่ารักชิบหายเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ channel สายแบกกันอีกแล้วนะครับนะ สำหรับวันนี้เนี่ยฮะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็จัดวันเนทิปอีกเช่นเคยนะครับ อยู่บ้านไม่ค่อยติดจริงๆเลยนะฮะ <laughs> ก็วันนี้เราจะไปเขาใหญ่กันอีกแล้วทุกคนเขาใหญ่จ้า <laughs> นะครับนะ ก็ เดี๋ยวเรา นัดเพื่อนสมาชิกไว้นะไม่แน่ใจว่าจะไปกี่คันเนาะนะครับนะเดี๋ยวเราไปจุดแรกนะครับปตทตรงข้ามตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะครับโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราแวะที่ปตทกันตรงนี้แหละนะครับ มีคนมารอเราหรือยัง <laughs> ยังนะครับนะ โอเคครับ จอดได้แป๊บหนึ่ง นู่นนะฮะเติมน้ำมันอยู่ <laughs> เดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งที่ ตรงปตทคลองเจ็ดนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครไปนะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง นะครับกับอีกหนึ่งคันเนาะนะครับ ซึ่งจะ ไปรออยู่ที่ปั๊มปตทองครักษ์นะครับแล้วก็จะขึ้นเขาใหญ่กัน ไปจ้าทุกคนเดี๋ยวไปแวะที่ปตทคลองเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกับ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง ที่ปั๊มปตทองครักษ์นะครับโอเคฮะไปกันเลย ทุกคนเราก็ ใกล้จะถึงจุดนัดพบนะฮะจุดรวมตัวนะครับปตทนะ ปั๊มปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ที่คลองเจ็ดนะครับข้างหน้าของเรานี่เองนะอีกประมาณกิโลนึง แต่ตอนนี้โอ้ยแดด แดดนะครับแดด แสบตามากนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรา จอดอยู่นี่ ถ้าไม่มีใครมาก็เจ็ดโมงก็ล้อหมุนเลยนะครับนะ โอเคฮะ ก็ตอนนี้ก็ออกจากปตทนะครับคลองเจ็ดนะเดี๋ยว ไปเจอเจ้าเก่าของเรานะ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สองที่ ข้างหน้านี้นะ อยู่ไม่ไกลนะครับ บอกว่าจะรออยู่ตรง ปั๊มบางจากนะครับนะ โอเคเรา เจอแล้วนะนู่นจอดอยู่นู่นฮะแสบตาแดดมากเลยครับ อ๋อตอนเช้านี่แดดช่างแรงซะเหลือเกินนะครับนะ วันนี้เราไม่เจอฝนแน่นอนนะครับ ไปเลยจ้ารถนำ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็ ไป ที่ปตทองครักษ์นะครับเหลืออีกหนึ่งคันนะ เดี๋ยวผมก็จะแวะหาที่ส่งเสื้อให้คุณลูกค้าด้วยนะ เมื่อวานนี้ค่ำนะครับ เลยไม่ได้ส่งให้เดี๋ยวต้องหาที่แวะส่งวันนี้ลืมไม่ได้นะวันนี้ <laughs> โอเคเดินทางกันครับ ปั๊มปตทองครักษ์นะฮะ
ลูกน้องไปได้เบิร์ลูกน้อง
ฮะ
ลูกน้องได้สมาชิกทำนี่เดี๋ยวมือเนี่ย
เออ <laughs> ติดธุระกันเบิด
ดีพวกนี้ของแท้ไป
สองหมื่นบวกจัดไป
ลอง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 เบิ่งเนี่ยดีวะเบิ่งวะ
ก็นะครับตอนนี้ก็ออกจากปั๊มกันเดี๋ยวผมจะไปแวะส่งเสื้อนะครับ เสื้อสายแบกนะครับนะ ให้กับคุณลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ <laughs> โอเคฮะ เอาแล้วนะครับนะทุกคนเราก็ เดินทางกันต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่เขาใหญ่นะแต่ว่าเส้นทางเนี่ยจะ ใช้เส้นทางที่ เข้าไปทางเส้นเขื่อนขุนด่านเช่นเคยนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปแวะจ่ายตังก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าลำที่ห้าเนี่ยจะบินตามมาหรือเปล่านะ <laughs> แต่คุยกันในแชทกลุ่มว่าบอกว่าจะตามมานะครับ โอเคทุกคน เลี้ยวซ้ายนี่ก็ ขึ้นแล้ว จุ๊บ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  อืมอืม ครับ ชื่อ สวัสดีสวัสดีครับ จ่ายตังก่อน โอ้ย อ๋อเขาย้ายตู้มาตรงนี้ นี่นะครับนะ เขาเขาย้ายตู้มาตรงนี้ จ่ายตังค์ ใหม่ๆทั้งนั้นเลย เอ็น ซี เอ็น ซี น่าจะเป็นวีสตอมหรือเปล่าทุกคน คนเดียวครับ รถคันหนึ่ง นี่นะฮะวิธีชำระเงินนะทุกคน นี่นะ เจ็ดสิบบาทนะทุกคน รถ แล้วก็คน ผมก็สะดวกดีนะครับนะชำระเงินผ่าน ผ่านตู้เนาะนะครับ ครั้งที่แล้วมาไม่ได้ถ่ายทุกคนดูวิธีชำระเงินเพราะว่าครั้งที่แล้วมามันจะอยู่ทางตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นไปอีกหน่อยอยู่ซ้ายมือ แต่ตอนนี้เขาย้ายมาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะ ไปไหนกันก่อนดี เราจะแวะไหนก่อนดี ผาตอมใจก่อนไหม
พี่โอใครใครถามทำใจยัง
หรือ จะไปจุดชมวิวกมสามสิบก่อนไปนั่งกินกาแฟแล้วก็ค่อยขึ้นค่อยย้อนกลับมาแล้วมาขึ้นตรงนี้
ขากลับก็ได้มั้งผาตอมใจอ่ะ
เออ
ผมว่าไปจุดชมวิวอ่ะสวยๆตอนเช้ามันน่าจะสวยกว่า
เออ
นี่ไงจุดชมวิวนั่นแหละพี่เออ
โอเค ไปกินกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวมีอีกลำหนึ่งอาจจะตามขึ้นมา โคตร <laughs> อ่าวีสตอมจริงๆด้วยฮะทุกคน สวยจัง เนี่ยนะครับ ครั้งที่แล้วที่เรามา เอ่อ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ที่ เอ่อ ตู้จ่ายเงินนะครับนะ เดี๋ยวเราก็ อันดับแรกปิดเพลงก่อน เดี๋ยวสัญญาณหาย โอเค เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ จุดชมวิวกมสามสิบก่อนนะครับ เดี๋ยวไปนั่งหาเครื่องดื่ม อ๋อ สัมผัส แรก ที่เข้ามา มันชื่นใจจริงๆเลยนะครับนะ <laughs> อากาศดีนะครับ ชอบชอบแบบนี้ชอบ นี่แหละครับว่า นึกอะไรไม่ออกก็เขาใหญ่ไว้ก่อนนะนะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้คาดว่าแผนจะเปลี่ยนนะ <laughs> น่าจะขึ้นทั้ง เอ่อ ผาตอมใจก่อนนะครับนะ คิดว่านะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามีช่างภาพแล้ว <laughs> เราไม่ต้องถ่ายรูปเองนะครับนะ โอ้ ความรู้สึกตั้งแต่ ติดปี๊บครบสามใบนี่คือ บอกเลยว่าหนักเอาเรื่องนะ <laughs> คือเห็นได้ชัดเลยตอนขึ้น เอางามๆเด้อ <laughs> เห็นได้ชัดเลยว่าตอนขึ้นเนี่ยนะฮะ หนักนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันทั้งหมดนะ อ๋อ อ๋อ รถเก๋งหลบไปจ้า <laughs> รถเก๋งหลบไปจ้า อ๋อ อันดับแรกเราต้องสแกนนะฮะ วัดอุณหภูมิก่อนนะครับนะ <laughs> อ้าว อ้าว โอ้ย เอ้ย ชุบ นี่ แจ๋ว อ่า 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 เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะทุกคน ทุกคน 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 อ่า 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 โอ้โห รถเยอะจัง รถเยอะจังเลย อันดับแรกมาดึงก่อน <laughs> ใช้แรงงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดเลย ชึบ โอเค ไม่ขึ้นขาคู่แล้วนะจ๊ะ โอ้ โอ้ ขึ้นขาคู่เลย รถเปล่าอ่ะ เข้าได้ไหม ขึ้นขาคู่ได้ไหม เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกันต่อนะจ๊ะ อ่ะเอาละครับทุกคน เราหนีจากร้านกาแฟกันก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อ่างเก็บน้ำเอ้ยไม่ใช่อ่างเก็บน้ำมันเป็นริมบึงนะครับ ตรงตรงสามแยกตรงที่เราขึ้นมา ที่จะขึ้นอ่าบริเวณ เขาเรียกว่าอะไร โอเคไปกันเลย ตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำนะทุกคน พักก่อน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  <laughs> จะล้นซ่า เรียบเกินอุ้ย เปลี่ยนมาแล้วนี่หว่า แหมแอบแอบแอบไม่ธรรมดา เนี่ย ของแท้เลยโอลิง ชุดนี้อยู่สองหมื่นบวก เอาละทุกคนนี่คือที่ปิกนิกของเราใน วันนี้ แก้ว
แจ๋วเหรอ
เออแก้ว เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
นี่แหละ แจ๋วอ่ะตัวนี้
เอ้ยแก้วดิ ไม่ธรรมดาเว้ยมันซุ่มเว้ย <coughs> เราก็มีเหมือนกันนะโถ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราต้องเอาของเราออกมางัดก่อนเอ้ย ของเราก็มีเหมือนกันเว้ย <laughs> มีเหมือนกัน นี่เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู
ผ้าปูดิพี่
โอ้ยใช้งานได้ ไม่ต้องมาประกงประกอบนี่
แจ๋ว
แก้วนี่ <laughs> น่ารักที่ผายเลย เอาละนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเหวนรกนะครับแวะมาเข้าห้องน้ำกันนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะ ได้ เดินทางกลับกันแล้วนะครับนะ อันนี้ก็นะฮะ พี่ก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับทุกคน ชื่อชื่อชื่อช่องอะไรนะพี่
หลงหลง Channel ครับผม
หลงหลง Channel นะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ <laughs> หลงหลง Channel ครับไม่เลยก็หลงแล้วนะ มี จี พี เอส ก็หลงนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่ากันแล้วก็เราก็จะได้แยกย้ายกันกลับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับนะวันนี้มากัน มาเพิ่มอีกหนึ่งลำเป็นห้าลำนะครับ เอาละ โอเค โอ้ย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  รอดูตัวลั่น
ถ้าล่างกว่านั้นก็ขึ้นไม่ได้นะ
เออ ลั่นลั่น เอาช่างภาพว่าไปเลย
กล้องอ่ะ
<laughs> ช่างภาพว่าไปเลย
คนสิบสองก็ได้ง่ายๆเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะทุกคนเราถ่ายรูปตรงนี้เราก็จะแยกย้ายกันกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไว้ติดตาม
นี่เหรอ เหงาเลยนะไปส่งอยู่กรุงเทพก่อนก็ได้นะ
เออไม่เอาไม่เอา
ก็ไม่ดังอ่ะ
ก็นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันแล้วนะฮะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องสายแบกของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ